จากพื้นที่ที่มีปัญหา หมู่บ้านที่ไม่มีใครรู้จัก ชาวบ้านลำบากและยากจน แต่พวกเขาก็ไม่ถูกทอดทิ้ง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชประสงค์ของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อให้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ได้สร้างอาชีพที่สุจริตและรายได้ให้กับชาวบ้าน เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยอย่างยั่งยืน หุบเขากลางดอยสูงที่ซับซ้อนทุรกันดารห่างไกลความเจริญ มีการบุกรุกป่าเพื่อขยายพื้นที่ปลูกข้าวโพด และยังเป็นพื้นที่ลักลอบปลูกฝิ่นแหล่งใหญ่ของประเทศ เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเลอตอ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ผู้คนในชุมชนแห่งนี้จึงมีชีวิตความเป็นอยู่ลำบากและยากจน ขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจึงถือกำเนิดขึ้น
มันเกิด มีเหตุขึ้น ก็คือว่า พวกที่เขาปลูกฝิ่นเนี่ย เขาก็ยังอยากได้มูลค่าของการค้าฝิ่น เพราะฉะนั้นเขาก็แอบไปทำที่จังหวัดตาก ทรงทราบถึงพระเนตรพระกรรณ ก็ทรงโปรดให้ตั้งโครงการหลวงเพิ่มขึ้นที่จังหวัดตาก ก็คือที่เลอตอ เพราะฉะนั้น เลอตอเนี่ยก็จะเป็นการไปห้ามปรามไม่ให้มีการปลูกฝิ่นขึ้นอีกในแอเรียนั้น แล้วก็เป็นโครงการแรกของรัชกาลที่สิบ ซึ่งจะขยายโครงการหลวง ไปในจังหวัดอื่น
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลนิธิโครงการหลวงจึงได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอขึ้น เป็นโครงการหลวงลำดับที่ สามสิบเก้า และเป็นแห่งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการพัฒนาตามแนวทางของโครงการหลวงโมเดล เพื่อพัฒนาอาชีพที่สุจริตแก่ราษฎรชาวไทยภูเขา เผ่าปกากยอ รวม หก หมู่บ้าน จำนวนประชากรกว่า ห้าพันหกร้อย คน
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ถือว่าเป็นศูนย์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัย เพราะนั้นศูนย์ตรงนี้ที่มูลที่โครงการหลวงเข้าไปดำเนินการตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องจากมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ มีปัญหาในเรื่องของการปลูกพืชที่ไม่ถูกต้องตามวิชาการ มูลนิธิโครงการหลวงจึงได้เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้าน นะเรา ไปชักชวนให้ชาวบ้าน มาดำเนินการ นะในวิถี ที่ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ และที่สำคัญคือ เรานำเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะเข้าไปในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขาได้เข้าใจว่า ปัจจุบันนะบริบทของสังคม บริบทของพื้นที่หรือที่เราเรียกว่าภูมิสังคม มันมีการเปลี่ยนแปลง สภาพอากาศของโลกก็มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น วิธีการที่จะร่วมกันในการพัฒนาพื้นที่ พัฒนาอาชีพ พัฒนาการดำรงชีวิต จึงต้อง ใช้หลักวิชาการ
ที่มูลนิธิโครงการหลวงเข้าไปพัฒนาชุมชนเลอตอ โดยดำเนินงานตามวัตถุประสงค์พระราชทาน คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของราษฎร ลดการปลูกฝิ่น และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร โดยเริ่มจากการเข้าไปสำรวจพื้นที่ โดยได้รับความร่วมมือ สนับสนุน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพัฒนางานด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องตามลำดับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวทาง นะโดยให้ยึดแนวทางพระราชทาน จากรัชเกล้ารัชกาลที่เก้าไปไปดำเนินการ ซึ่งขณะนี้เมื่อเราดำเนินการ มันได้ผลดี และประชาชนยอมรับ มีความเชื่อถือศรัทธา และที่สำคัญประชาชนทุกหมู่เหล่าในพื้นที่เลอตอเขา มีความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ไปช่วยเขา
จากผลสำเร็จของเกษตรกรรุ่นแรก มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ สิบ ราย ทำให้ปัจจุบันนี้มีจำนวนเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการมากกว่า สี่ร้อย ราย พวกเขาไม่เคยถูกทอดทิ้ง เพราะพระมหากรุณาธิคุณ และน้ำพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ความรู้ที่ได้รับพระราชทานเพื่อสร้างความผาสุกของปวงประชา ไม่เพียงส่งต่อราษฎรชาวไทยภูเขาแต่วันนี้คือการพัฒนาที่ยั่งยืนแก่ชาวเราและชาวโลกสืบไป วันนี้นะคะ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ได้พลิกฟื้นไร่เลื่อนลอยสู่ป่า ต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนจากความยากจนสู่ความอยู่ดีกินดี ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ